ทำบุญทำทานให้กับคนยากคนจนด้วยนะครับ
โอ๊ยร้านเนี้ยปล่อยให้เด็กขอทานเข้ามาอยู่ในร้านได้ยังไงอะ
พี่คนสวยครับช่วยทำบุญให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
นี่น้องไปขอทานที่อื่นเลยไป
น้องเขาน่าสงสารค่ะพี่โอช่วยน้องเขาเถอะค่ะ นี่นะคะ
ขอบคุณครับพี่ที่ทำบุญทำทานผม
ร้านอาหารนี่ยังไงดีนะให้ขอทานเข้ามาในร้านได้ยังไงเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่โอถือว่าทำบุญทำทานกับเด็กไปพี่โอคะเดี๋ยวเข้าไปห้องน้ำแป๊บนึง
อ้าวน้องข้าวเพิ่งไปเข้าห้องน้ำมาเมื่อกี้เองไม่ใช่หรอ
ช่วงนี้ข้าวท้องไส้ไม่ค่อยดีนะคะแป๊บนึงเดี๋ยวมาค่ะ หนู เมื่อกี้ที่หนูบอกพี่ที่โต๊ะอ่ะมันหมายความว่ายังไง
พี่คนสวยอย่าดื่มกาแฟแก้วนั้นเลยนะครับมันอันตราย
มันอันตรายยังไง
คือว่า
น้องแน่ใจนะ
ผมแน่ใจครับผมคิดว่าคุณป้าต้องมีแผนร้ายแน่ๆเลยครับ
เป็นเด็กเลี้ยงแกะหรือเปล่าเนี่ยเรา
แต่ผมไม่ได้โกหกนะครับ
มาแล้วค่ะพี่โอ
เดี๋ยวเราดื่มกาแฟกันก่อนนะคะ
พี่อย่าดื่มเลยนะครับก็ผมบอกพี่ยังไงว่าในแก้วนี้มียาพิษทำไมพี่ไม่ยอมเชื่อผมล่ะครับ
นี่ไอเด็กแสบแกยังไม่ไปอีกเหรอเจ้าของร้านอยู่ไหนเนี่ยปล่อยให้เด็กขอทานคนนี้เข้ามาได้ยังไง
เกิดอะไรขึ้นคะ
คาเฟ่หรูของคุณเนี่ยปล่อยให้เด็กขอทานเข้ามาได้ยังไง
ได้ค่ะขอโทษด้วยนะคะหนูออกไปนอกร้านได้ลูก
พี่คนสวยครับ
น้องอย่ามาพูดจาเพ้อเจ้ออย่างนี้นะนี่เลิกวุ่นวายได้แล้วน้องคิดเหรอว่าพี่จะเชื่อคำพูดของเด็กอย่างน้อง เนี่ยพี่โอเขาจะมาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจของพี่ข้าวนะ พี่โอคะเดี๋ยวเรื่องมัดจำที่ดินเนี่ยเดี๋ยวน้องข้าวจะโอนเงินให้เลยค่ะ
ไปเร็ว
ยาพี่ผมบอกแล้วไงว่ามันมียาพิษยา
นี่ไงพี่ดื่มแล้วไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยเด็กเลี้ยงแกะจริงๆเลยนะเราเนี่ยไปไกลๆเลยไป
ไปได้แล้ว
เฮ้ยเด็กคนนี้แสบจริงๆเลยนะคะพี่โอ
นั่นน่ะสิคะคิดได้ยังไงว่าคนอย่างพี่โอจะวางยาน้องข้าวอ่ะสงสัยจะดูหนังมากเกินไป
ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะข้าวเชื่อใจพี่โอค่ะงั้นเรามาชนแก้วดื่มฉลองให้กับธุรกิจของเรากันดีกว่าค่ะ
อร่อยเนาะ
ใช่ค่ะร้านนี้กาแฟ
เป็นไรเนี่ย รู้สึกปวดหัวจังเลยอะน้องข้าว
เชื่อใจมากเลยค่ะพี่โอ พี่โอคะ เรามาคุยโปรเจกต์ของเรากันค่ะ ตัวราคาที่ดินนะคะก็จะเป็นขนาด50 ตารางวากับอีก 4 ไร่ค่ะพี่โอ ตัวซึ่งตรงนี้พี่โอก็สามารถทำได้หลายอย่างเลยนะคะ ตัวราคาตรงนี้ค่ะ 10% ที่พี่โอบอกจะลดให้หนูอะค่ะ
ทางเราได้สืบและตามจับมานานแล้ว คุณมีประวัติฉ้อโกง และวางยาตบทรัพย์เหยื่อมามากมายหลายคดี คราวเนี้ยไม่รอดแน่ครับ
ทางร้านน่ะมีกล้องวงจรปิดพร้อมให้ความร่วมมือกับคุณตำรวจนะคะ
ผมก็พร้อมเป็นพยานให้ด้วยนะครับ
ขอบใจมากนะน้องที่ช่วยพี่เนี่ย
ด้วยความยินดีครับ
จ้าเอาตัวไปโรงพัก
ครับผู้กอง
อุ๊ย โอ๊ยอย่าจับฉัน โอ๊ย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 เอ้า โอ๊ยพี่เสือช่วยโอด้วยพี่เสือ
คุณเป็นใครจะมารู้จักผมได้ไง
เงียบๆไว้อย่าพูดมาก
พี่เสือ พี่เสือ
ขอบคุณนะคะผู้กองที่ช่วยข้าว
ตำรวจไทยยินดีรับใช้ประชาชนนะครับ มีอะไรให้ผมช่วยก็บอกได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจ